มาต่อกันที่4ราศีสุดท้าย ดวงโคตรดี การเงินพุ่ง โชคหล่นทับ รับทรัพย์จัดเต็ม ในเดือนพฤษภาคมนี้จะมีโชคดีแทบตลอดทั้งเดือน เรียกได้ว่าสุดปังสุดๆเลยค่ะ ว่าแต่สี่ราศีที่โคตรดวงดีการเงินพุ่ง โชคหล่นทับรับทรัพย์จัดเต็ม จะมีราศีใดบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ สำหรับสี่ราศีที่ว่า ดวงโคตรจะดีในเดือนพฤษภาคม 2565 นี้ ก็มี 1. ราศีมิถุน ราศีสิงห์ ราศีกัน และราศีธนูค่ะ ในเดือนพฤษภาคมนี้จะมีโชคดีแทบตลอดทั้งเดือน ในช่วงต้นเดือนจะโชคดีในเรื่องของการงาน พอเข้าสู่ช่วงกลางเดือนในเรื่องของการงานก็จะดียิ่งขึ้น มีโอกาสจะได้เงิน ได้โชค ได้ลาภจากการเสี่ยงโชค แอบกระซิบนะคะ ว่าโชคครั้งนี้อาจจะเป็นโชคก้อนใหญ่ แบบที่คุณคาดไม่ถึงเลยทีเดียวทำให้สี่ราศีได้รับข่าวดี มีอะไรดีๆในเรื่องของการเงิน มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก อาจจะมาจากโปรเจกต์ที่คุณรับผิดชอบอยู่ แถมคุณยังมีดวงผู้ใหญ่ให้ความสนับสนุนค้ำชู การเงินก็มีมาให้ใช้ตลอด รายรับมากกว่ารายจ่าย บอกเลยว่ารับทรัพย์ รับโชค ปังๆตลอดเดือนพฤษภาคมแน่นอนค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับดวงรายเดือนของ 12 ราศีกับแม่หมอแมวดำตำราโหรประจำเดือนพฤษภาคม 2565 ใครที่ฟังคลิปนี้อยู่ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เอ้ย Subscribe ให้กับเราชาวดวงD ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดูดวงดีๆ เนื้อหาดวงดีๆ จากพวกเราชาวดวงD ค่ะ ใครที่ติดตามก็ขอให้ดวงดียิ่งยิ่งขึ้นไป ใครที่เพิ่งกดฟอก็ขอให้ดวงดีเช่นกันค่ะเหมียว